สวัสดีจ้าสาวมื้อนี้สิพามากิน กุ้งดองซีอิ๊วจ้า แล้วก็มีแซลมอนดองด้วยจ้าพี่น้องมึงโอ้ย ไปจ้า โอ้ย เลิศจ้าสาว ขออนุญาตด้วยจ้า ขออนุญาตใส่ซ่อนน้ำขอเนี่ย <laughs> ปกติใส่แตมือแล้วจ้ะเนาะ ฮะ เลิศจะสาว โอ้โห สุดยอดมากครับพี่น้อง สุดยอดจนบรรยายไม่ออก แคมให้นะจ้าแคมให้แน่ สุดยอด สุดยอดเลยจ้า ข้าวเหนียวจากปั้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยวางไม่ได้เอานี้แล้วกันเนาะ ใส่มันเต็มที่จ้า ใส่ลงไปเต็มที่ โอ้ ย พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องคูณสองจ้ะ ตั้งแต่เดียนกินมาเดียนไม่เคยกินคำใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยจ้ะ เดียนแซบ อื้อหือ อื้อหือ มะระกะกรอบมากพี่น้องเอ้ย เต็มปากเต็มคำจ้ะ เลิศ แซ่บอีหลีสาว โอ้ย สุด สุดก็มีแล้วจ้ะ นี่เนี่ย โอ้โห คำโตๆ กิโลหลายบาทเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่น 5 บาทเนาะจ้ะเนาะ ฮะ อันนี้น้ำดองซีอิ๊ว เป็นซอสที่เจ๊อ้วนทำเองจ้ะ นี่เจ๊อ้วนลองซดเบิ่งว่ามันแซ่บปะ เพราะดองไว้หนึ่งคืนแล้ว อื้อหือ กลมกล่อมมากพี่น้องเอ้ย เอาอีกหนึ่งคำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิได้ไปหากินน้ำกินท่าด้วยจ้าสาว ถึงแซ่บถึงแสบถึงเผ็ด โอ้ย เดียนไม่ไหวแล้วจ้า อื้อหือ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะสาวเนาะ มื้อนี้เจ๊อ้วนขอตัวไปแล้วจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดความคิดถึง หรือกดกระดิ่ง กดหัวใจด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บุ <laughs>